ขอบรรดาญาโยนทั้งหลายฟังคําแนะนําในการเจริญพระกรรมฐานชั่วคราวเอปนะปิดเหรอคุณได้ยังไหมติดขนาดติดแล้วสิไม่ควรต้องโกรธไม่ควรนั่นแหละกดหลับเออใจดาย้จดายการเจริญกรรมฐานระยะแรกญาโยมไม่ต้องพนมนะนนมือเยอะนะนานไม่อยากเมื่อย ตอนเจริญเป็นกรรมาฐานอันดับแรกจริงๆทุกคนต้องการสมาธิสมาธิแปลว่าการตั้งใจถ้าต่อไปขั้นสุดท้ายก็ใช้กำลังปัญญาพิจรารณาเรื่องการตัดกิเลสแต่้ว่าเริ่มต้นในการปฏิบัติอันดับแรกเขอาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ในุมบมติการสตดทรงให้นักปฏิบัติทุกคนก่อนจะภาวนาก่อนทำอะไรทั้งหมดตั้งใจทรงมีหารสี่คือว่าให้แผ่เมตตาไปนักจักรวาลทั้งปวงหมายความว่าเรามีความรู้สึกว่าโลกดีทั้งโลกจะมีคนอยู่ที่ไหนก็ตามจะมีสัตว์อยู่ที่ไหนก็ตาม เราคิดว่าเราเป็นมิตรที่ดีของคนละสัตว์ทั้งโลกเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครจะไม่มีเวรมีภัยกับใครอย่างนี้จิตใจก็เยือกเย็นในรายการที่สองเราจะสงสารคนละสัตว์ทั้งโลกถ้าหากว่าเขามีทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้เป็นสุขละรายการที่สาม เราจะไม่ฉาดิสยาใครถึงใครได้ดีคอยินดีด้วยรายการวิสี 4, สิ่งใดก็ตามถ้าเกินวิสัยของเราจิตใจของเราจะไม่ดิ้นรนเราจะวางเฉยเพราะไม่เกินวิสัยาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไกรให้แนะนำว่าอันดับแรกต้องทรงอารมณ์อย่างนี้แล้วก็อารมณ์แบบประเภทนี้ให้ทรงทั้งวัน ถ้าทรงอารมณ์พุมิหารสีได้ทั้งวันทุกคนก็มีศินบริสุทธิ์สมาธิก็ตั้งมัน่นปัญญาค,ค,คือคือใช้ปัฒนายานได้ปัญญาก็แจ่มใสหลังจากนั้นไปองค์เด็ปจประจอมไทรให้ทุกคนชำระศินสินอันดับแรกของมนมุษย์ก็คือศินห้าเราจะรักษาสินห้าก็ดี กรรมบตญก็ดีและสินแปก็ตามและสินสองร้อยเจ็สบเจ็มัคระคำว่าชำระก็คือใข่ควนว่าสิ่งเรามีอะไรบ้างที่เราจะต้องเว้นเราจะพยายามเว้นตามข้อเว้นทุกข้อจะไม่ทําอารว์ให้ด่างพร้อยบกพร่องในสินต่อจากนั้นไปก่อนภาวนาก็านึกถึงนิวรณ์ห้าประการ พระนิวรณ์นี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทําบัญญาให้ถอยหลังเพราะการเจริญกรรมฐา,านนะั้นต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาถ้าไร้ปัญญาแค่อย่างเดียวศีลและสมาธิก็ทรงตัวไม่ได้แต่ว่าขณะใดท่านิวรณ์ห้าประการครอบคุ่ใจเวลานั้นใจของเราจะเป็นคนไร้ปัญญา ถ้าไร้ปัญญาท้ทุกอย่างจะไม่ปรากฏสมาธิจะไม่เกิดขึ้นดัอเั็นหลักแรกนิวรณ์ห้าระการก็คือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศสองอารมณ์ไม่พอใจสามความง่วงสี่จิตฟุ้งซ่านห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ทานเรียกนิวรณ์ี่แปลว่า กิเลสยาพิรรมบัญญาให้ถอยหลังฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาที่ภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตามจงระมัดระวังอย่าใดิบโอนเข้ามาควรใจและหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงแนะนําว่าจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มั่นกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก หลังจากนั้นก็จะภาวนาและพิจารณาตามปฏิยาใสยน้เบื้องต้นการเจริญกรรมฐานทุกคนเรางวรจทำใจอย่างนี้นะถ้าทําใจเบื้องต้นได้ทุกอย่างที่เราต้องการมันก็สาเร็จผลแต่นี้สําหรับวันนี้ในตอนต้นญาติโยมพระทบิษัททั้งหลายจะขอแนะนํนากรรมฐานทั่วไปเป็นการศึกษาก่อน ในตอนท้ายแห่งการแนะนําจะได้พูดแนะนําในการมโนการฝึกมโนยิทธิแต่กรรมาฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้หลักใหญ่จริงๆมีสี่สิบกองไม่ใช่มีกองใดกองหนึ่งโดยเฉพาะบางท่านคิดมีอย่างนั้นโดยเฉพาะมีอย่างนี้โดยเฉพาะอ,อน,นั้นไม่ใช่จริงๆแล้วกองใหญ่ที่มีความสําคัญมากมีสี่สิบกอง สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงกองของกสิณที่เรียกว่าอาโปกสิณคำว่าอาโปคือน้ำอริสงก็าอาโปกสิณในด้านฤทธิ์ก็ทำของแข็งให้เป็นของอ่อนที่ไหนมีความแรงต้องการในฝนตกก็บรรด,ดานในฝนตกได้แต่ถ้าว่ากาสิณในในพระกรรมฐานจริง เขาไม่ใช้กันในด้านฤทธิ์เว้นไว้แต่กรณีกรณีที่จําเป็นอย่างสมมติว่าเราไปอยู่บนยอดเขาหรือยู่ที่ดอนกันดานน้ําดังเอิญไม่มีน้ําอาบไม่มีน้ำํำกินก็ใช้กําลังเขาอาบ,อาบโกรสินช่วยบรรดานใน้มีมีบ่อน้ําบรรดาให้มีน้ําอาบบรรดาให้มีน้ำํำกินอันนี้ได้ หรือว่าถ้าอะไรก็ตามมันแข็งเกินนสัยสกฎธรรมดาที่เราจะทาให้มันอ่อนได้เราต้องการให้มันอ่อนแต่ไม่มีทาไม่มีเครื่องมือทําให้อ่อนหรือว่าของแข็งที่มีความเป็นจําเป็นต้องเจาะแต่เราเครื่องมือเจาะไม่มีอันนี้หมายว่าหาไม่ได้นะก็ใช้กําลังเข้าอาโปรกสินทําให้สิ่งนั้นอ่อนแล้วก็เจาะง่ายหรือว่าถาสารที่ใดถ้าผลไม่ตกเราต้องการผลมันร้อนจัด ก็ต้องมาขอห้อยต้บรรดาในฝนตกเฉพาะในขอบเขตไม่ใช่ทั่วไปอันนี้ทําได้แต่นี่มาว่ากันทั้งวิธีปฏิบัติของอาปโปกสิงก่อนคำว่าอาปโปคือน้ำหรือคำกับคำภาวนาคำภาวนาใช้คำภาวนาว่าอาปโปกสินหนังคือคำภาวนาว่าอาปโปกสินหนังอาปโปกสินหนัง วิธีปฏิบัติจริงๆให้เอาน้ำใส่ขันใหญ่ๆเอามาตั้งไวสนาแล้วก็ลืมตาดูน้ำพร้อมกันนั้นก็ต้องกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกแต่ว่าเยอะกันดับแรกอย่าลืมแผ่เมตตาไปเั็งจักรวาลทั้งปวงก่อนชำระสินให้บริสุทธิ์ก่อนอันนี้มีความทั้งคัญแล้วพยายามไม่นึกถึงนิวรณ์ห้าอย่าง หลังจากนั้นก็รู้ลมไม่ใจเข้าออกลืมต,ตาดูน้ําจําภาพน้ําในขันให้ดีน้ําควรจะเป็นน้าําใสๆไม่ใช่น้ําขุ่นถ้าน้ําขุ่นมีสีดินขึ้นมันจะปนทั้งอโปรกกับปะทวีร่วมกันแต่นี่เราต้องการน้ำํำเฉยๆควรจัดน้ําให้ใสลืมตาได้นานเท่าไหร่ก็ได้ตั้งใจจําน้ําให้ได้ นึกในใจว่าอาโปกสินังหลังจากนั้นก็หลับตานึกถึงภาพน้ำรู้ลมให้ใจก็ออกด้วยนึกถึงภาพน้ำด้วยนึกใจใจก็ภาวนาว่าอาโปกสินังอย่างนี้เรื่อยๆไปถ้าบาังเอิญภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพภาวนาว่าอาโปกสินัง สำหรับท่านที่ได้กระสินกองต้นต้นมาแล้วถึงชานสีให้ทำกรมสินกองต้นก่อนถ้าเป็นของง่ายก็เราทำหน่อยแล้วให้ใช้กระสินต่อกองต้นต้นถึนง,งชานสีก็จิตสบายแล้วก็ย้ายมาตามกองทุกทุกกองที่ได้มาแล้วในที่สุดก็เข้าถึงอาโปกระสินถ้าทำอย่างนี้พอจะพาปะโปกระสินอันดับแรก ก็จะเป็นสีน้ำตาปกติที่เรียกว่าโอกหาสนนมิตเป็นนิมิตเบื้องตนต่อไปสักประเดี๋ยวเดียวนิมิตจากโอกานิมิตจะจำใสชัดเจนหลักขึ้นจิตเห็นภาพชัดมากขึ้นเราสามารถจะบรรดาในภาพที่อยู่ข้างหน้าก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้อยู่สูงก็ได้อยู่ตามก็ได้อยู่ซ้ายก็ได้อยู่ขวา,ขาก็ได้ทำอย่างนี้ให้คล่อง ให้จิตเมรมชินพอจิตเมรมชินแล้วตั้งภาพกระสินในขานาคือดันดานนึกว่าขอภาพกระสินจงลอยอยู่ข้างหน้าบ้าพกระสินลอยอยู่ข้างหน้าแล้วก็เราก็เพ่งภาพไปใจนึกถึงภาพเพื่อภาวนาไปเรื่อยๆต่อไปภาพย่นี้กระสินคืออาปโปกระสินก็เหมือนกระสินกองอื่นเหมือนกันจะค่อยๆกลายจากสีน้ําเดิม ค่อยๆไปสีเหลืองน้อยๆและก็จะเหลืองขึ้นตามลำดับในที่สุดจะเหลืองเหลืองเต็มมัตราเมื่อเหลืองเต็มอัตรา <c oughs> ได้เสียก็ค่อยๆค,คลายจากสีเหลืองเป็นขาวน้อยๆขาวเหมือนสีขาวไอ้ที่พูดเนี่ยมันไปเดี๋ยวๆนะถ้่ทำอาจจะเป็นเค่อยกลอยขาวไปขาวไปขาวไป,วไปที่สุดจนขาวเต็มดวงก๊าสิน แ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ภาคกสินไม่เรได้ว,ว่าทรงตัวได้นานถ้าเวลานานอาจจะเป็นสิบนาทีบ้างยี่สิบนาทีบ้างแซบถึ่งสามสิบนาทีบ้างจิงจะขึ้นไปอย่างนี้ที่ว่าเป็นอกหารที่งดเจตมัตรานี่ถ้าจะถามว่ากสินที่เป็นทิฏฐิกุยานเขาใช้เฉพาะเตจชกสินหรือว่าอาหรือว่าอาโลกสิน โโอโอโอธาเตอสินสามอย่างถ้าบังเอิญเราใช้กระสินน้ําคืออาโปกสินถ้าเต็มกําลังของอุปจารรสมาธิเพราะกำลังเขกระสินเข้าอุปจารรสมาธินี่สามารถใช้กําลังกระสินเป็นทิพยุภญยานได้แต่อย่าถามว่าในเมื่อกระสินโยนนอกขอบเขตของทิพยุภูยานจะใช้ได้ไหมก็ต้องตอบว่าใช้ได้ มันสําคัญที่จิตแต่ว่าสภาพความแจ่มใสจะไม่เหมือนกับสินเฉพาะแต่ก็เห็นเห็นชัดเจนไม่กันแต่ผ่องใสไม่เท่ากันถ้าตอนนี้ถ้าเราต้องการจะใช้ใช้ทิพยานด้วยกําลังของกสินจะเป็นจะเป็นภาพจะมั่นคงมากเมื่อทรงเกสินทรงตัวดีแล้วก็ดีฐานว่าขอภาพเกสินจงหายไป ขอภาพที่เราต้องการยงปรากฏขึ้นภาพอะไรก็ได้แต่ภาพเมืองสวรรค์ก็ได้เมืองพรมโลกก็ได้เนื้วจะต้องการรู้จากเทวดา,านางฟ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ต้องการดูนรกก็ได้ต้องดูคนตายที่ตายไปแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ได้เหมือนกันหมดทุกอย่างภาพกระสิงก็จะหายไปภาพนั้นก็จะปรากฏขึ้นแต่นี่หากว่าต่อไปถ้าเรายังไม่ยับยั้งแคนนี้ เราก็ใช้กำลังกข้สินเพ่งกับสินต่อไปต่อไปก็สินจะเข้าเวลาอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานต่อไปจิตก็เริ่มเข้าถึงฌานสมาบัติเราะฌานสมาบัติถ้าเราใช้กรรมฐานอย่างอื่นเราสังเกตยากก็สินกินกรรมฐานกรรมฐานยากมีนิมิตป็่ที่เป็นที่ดูเราก็ ถ้าวิญญาภคกรสินดูภาคกะสินเดยไปภวนาเรอยไปภคกสินถ้าจิตเข้าถึงฌานจะค่อยๆกลายจากสีขาวเป็นแก้วเยนน้อยเลนน้อยเรนน้อยในที่สุดถ้าถึงฌานสี่จะเป็นแก้วทั้งดวงจะเป็นแก้วที่ใสสะอาดมากถ้าถ้า 4, จะถึงฌานสี่ต้ไมถึงให้สกเกตตามนี้ถ้าขณะใดจิตจับภาพกระสินเด่นชัด เป็นแก้วแพรวปลปาเป็นยับสวยสดกงามมากจิตมีการทรงตัวไม่เคลื่อนไหวและเวลานั้นไม่รู้สึกว่าเราให้ใจเวลานั้นเป็นฌานสี่แต่เมื่อจิตเข้าในฌานสี่กระสินต้องเล่นฌานสี่ให้คล่องทําให้คล่องจริงๆเมื่อใช้กระสินในฌานสี่คล่องตัวแล้วต่อไปถ้าจะใช้เรื่องนี้ก็จะอธิษฐานอย่างกระเยบดิบดินใมก้อนหนึ่งดินมันแข็ง ตั้งจิตก็ถึงอุปจารสมาธิและที่ฐานว่าขอดินนี้จงอ่อนจะให้อ่อนขนาดไหนก็นึกไว้ขนาดนั้นถ้าต่อไปก็ทําจิตเข้าถึงฌานสี่ได้ตั้งอยู่ไปเดียวหนึ่งถอยหลังจากฌานสี่ไปถึงอุปจารสมาธิจับดินก้อนนั้นที่แข็งหนูดินจะอ่อนของอื่นก็เหมือนกันมันจะแหล็กหินก็เป็นกัน อารมความ,มเป็นการแนะนําเพื่อเข้าใจว่ากรรมฐานกองอื่นยังมีอยู่อันนี้เป็นเกสินนะสาหรับเกสินนี่ก็เป็นพื้นฐานของพิสศนายานถ้าการจะใช้วิสศนายานก็ต้องใช้สมาธิที่เป็นฌานสมาบัติเข้าควบคู่กับจิตกับปัญญาปัญญาจี่งจะมีกําลังตะกิเลสต่อนนี้ไปก็จะขอแนะนำบรรดาทานพุทธบริษัทในด้านของมนิยธิเวลาใกล้เข้ามาแล้ว คำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจการนี้มีฤทธิ์ทางใจก็หมายความว่าเราจะไปสวรรค์เราจะไปพมาโลกถึงว่าถ้าจิตสะอาดที่สุดเราจะไปเขตของนิพพานไปดูนรกดูเปรตด,ดูสุริกายดูสัตติฉันและไปจกักรวาลไหนก็ได้ทั้งหมดเราใช้กำลังใจไปอย่างเดียวคำว่าใจนี่ไม่ใช่ดวง จะนึกว่าจิตเป็นดวงใสๆใสคล้ายดาวอันนี้ไม่ถูกคำว่าใจเป็นสัตว์หนังสือถ้าสัพการปฏิบัติต้องเรียกว่าทิศมานลกายคำว่าทิศมาเลกายจะหมายความกายที่เราไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อแต่ว่ากายนี้ที่เราเคยนอนฝันฝันว่าเราไปโนนเราไปนี่แต่ความจริงร่างกายมันนอนอยู่คําว่าทิศมารลกายคือกายตัวนี้ปกติเราไม่เห็นมัน วิธีปฏิบัติอันดับแรกของบรรดาท่านพุทธริษัตให้กําหนรดรู้เรายใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเวลาที่ให้ใจเข้าภาวนาตาบรนะมะให้ใจออกนึกตามะพระทะกทำเวนานี้ใช้นึกไปจะออกเสียงเลย พยายามอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามวันะมะเวลาให้ใจออกนึกตามพระทะเมื่อการให้ใจเข้าให้ใจออกขบันดาญ,ญาโยมพระธบริษัทกับพระทุกองตทราบว่าจงอยาบังคับลมหายใจร่างกายจะให้ใจเบาหรือให้ใจแรงไว้ปล่อยไปเรื่องของร่างกาย เพียงแค่เอาจิตของเราเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือเวลานี้ให้ใจออกถ้าขณะนั้นเรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ชื่อว่าเรามีสมาธิในานาานตติถ้าเรารู้คำภาวนาด้วยก็ถือว่ามีสมาธิทั้งสองอย่างทั้งพระสมาธิทั้งลมหายใจเข้า,เาใจออกและภาวนา าการที่ภาวนาแบบนี้ผูแนะนําจะให้ทุกคนภาวนาประมาณสิบนาทีความจริงมโนยิติก็คือกสินนั่นเองเป็นกสินด้วยเป็นพุทธานุสติด้วยเพราะว่าเวลาปฏิบัติจริงๆให้ทุกคนนึกถึงภาพพระพุทธเจา้าถ้านึกถึงภาพพระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่รู้จักก็นึกถึงเพื่อภาพพระพุองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้ใช้ได้ ถ้าเรานึกถึงภาพพระพุทธรูปเราเห็นภาพพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นพุทธานุพติแต่ภาพที่เห็นนั่นเป็นกสินถ้าเห็นพระพุทธรูปพระพุทธรูปสีเหลืองอันนี้เป็นปิตากกสินถ้าพระพุทธรูปสีขาวเป็นโอทาตกสินถ้าพระพุทธรูปสีใสเป็นแก้วใสเป็นอาโลกสินรวมว่าเป็นกสินด้วยเป็นพุทธานุพติด้วยได้กาไร ทำทีเดียวได้กรรมฐา,านสามอย่างคือ,อนาบานุสติด้วยพุทธ,ธานุสติด้วยแล้วก็กับสิงด้วย <c oughs> ต่อไปในใน,นต่างหูผู้ฝึกก็จะให้บรรดาท่านพุทธบริษัทภาวนาวันมะมาปะทะระนึกถึงภาพพระพุทธรูปพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ตามที่จิตจะนึกได้เขาจะภาวนาอย่างนี้ประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นก็จะมีคนเข้าไปแนะนํา มีคนเข้าไปนั่งขณะและนั่งกลางวงถ้ามาโดยการแคตั้งเป็นวงนั่งกลางวง <c oughs> ขณะที่มีคนเข้าไปนั่งกลางวงและนั่งขณาให้ทราบว่าคนนั่งเขาจะเข้าไปช่วยฝึกให้เวลานั่งขบรรดาญาโยมบริษัททุกคนหยุดภาวนาจนเลิกไปเลยภาวนาไม่ต้องถ้าเวลามีคนเขาไปนั่งกลางวงนะไม่ต้องภาวนาเลิกไปเลย แล้วก็ไม่ต้องสนใจแต่เราไม่ใจเข้าออกปล่อยใจแต่ว่าใจเราก็ไม่ได้ปล่อยไปเลยตั้งใจฟังคําแนะนําของผู้แนะนําผู้แนะนําจะแนะนําในการตักกิเลสเพื่อจิตสะอาดจ,จะกิเลสถ้าจิตสะอาดจ,จะกิเลสแล้วจิตจะเป็นทิพย์เพราะว่าการฝึกมโนยิธินี่ต้องได้ทิพย์กุยานก่อนตอนนี้ก็ขอแนะนําเรื่องทิพย์กุยานสักหน่อยเดีง คำว่าทิพย์กุยานไม่เช่แปลรูกตาเป็นทิพย์ถ้าลูกตาเป็นทิพย์เขาจะต้องเรียกทิพเนตคนนี้จะมีทิพเนตได้อย่างเรามีไม่ได้ต้องเทวดาหรือดาวฟ้าหรือผมร่างกายท่านเป็นทิพย์พวกเรามีร่างกายเป็นเนื้อตาเป็นเนื้อเป็นทิพย์ไม่ได้ต้องมีได้เพียงแค่ทิพย์กุยานทิพย์กุยานนี่ก็หมายถึงใจเป็นทิพย์ ถ้าแปลาตามศัพท์ก็ถือว่ามีความรู้สึกทางใจคลายตาทิศนั่นก็หมายความของที่อยู่ไกลก็ดีอยู่ใกล้ก็ตามอยู่ในหีบในหอ่ออยู่ที่ที่กำบังถ้าเราต้องการจะรู้เรารู้ได้ทันทีด้วยกำลังของใจใจจะบอกความรู้สึกของใจจะบอกว่าด้านเป็นอะไรในนั้นมีอะไรเป็นต้นน,ททนั้นนี้ทิศอุยาณที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทได้เทียนได้ไม่เท่ากัน ต่ความจริงครูเขาไม่ได้ปิดบังแต่ว่ากําลังใจของญาติโยมสะอาดไม่เท่ากันถ้าญาติโยมที่มีกําลังใจสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพจิตเห็นแต่ไม่ใช่ตายเห็นนะถ้าญาติโยมมีจิตสะอาดปานกลางจิตดีความรู้สึกแต่จิตเห็นภาพไม่ชัดเจนถ้าหากบุคคลใดมีจิตสะอาดถึงที่สุด เวลานั้นจิตจะมีความรู้สึกเพราจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสามากทั้งนี้ถ้าเวลาฝึกใหม่ๆก็ไม่แน่ใจนักบางคนก็จิตสะอาดทันทีทันใดได้มีเยอะรวมความว่าท่านยังมีความเป็นทิพย์ขนาดไหนก็ตามอันดับแรกให้เชื่ออารมณ์ของจิตถ้าความรู้สึกแรกปรากฏขึ้นให้เชื่ออารมณ์นั้นทันทีจะไม่ผิดนั่นคือความเป็นทิพย์ ถ้าสงสัยว่าใช่ไม่ใช่แน่หรือไม่แน่ตัวสงสัยพิจิริเป็นเป็นวอนถ้ามาแทรกก็จะเปไปหมดฉะนั้นขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนให้ถืออารมณ์ความ,มรู้สึกเป็นสาคัญในเมื่อครูเขาแนะนําในการตัดกิเลสจ,จิตของญาติโยมพุทธบริษัทฟังเขาแล้วเมื่อสนใจในธรรมะข้อตดกิเลสจ,จิตใจก็จะมีความเพลิดเพลิน ในธรรมะเมื่อจิตมีความเพลินในธรรมะจิตก็ห่างจากกิเลสจิตกับกิเลสจะค่อยๆแยกกันทีละน้อยละน้อยละน้อยเมื่อเมื่อครูผู้เผยเกินว่าจิตสะอาดพอสมควรความมิติพยมเกิดขึ้นกับบุคคลบางคนหรือหลายคนในถุนนั้นเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีอยู่างหนาบ้างอย่าลืมว่าก็ถามถึงความรู้สึก ไม่จะถามถึ้งตาเห็นตาจะหลับระหลับตาแล,ล้วเราเห็นไม่ได้ต้องเป็นจิตเห็นจิตเหน็นคือความรู้สึกถ้าบังเอ,อิญมีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัวไม่ต้องกลัวผิดแล้วก็ถามว่าท่านนี่อยู่ก็นหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกเขาถามว่าท่านมานั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก หลังจากนั้นเขาพาบรรดาญาโยมพระธบริษัทอันนีนำให้ไปพระจุลามุนีเจดียสถานอันเป็นสถานที่อยู่อันเป็นสถานที่ประทับของพระเจ้าและพระอรหันที่นั่นเป็นที่นัตการของเทวดาทุกคมไปที่นั่นทุกคนจะพบตัวพระพเจ้าจะพบกรมทศเทวดาพบนางฟ้า พบความสวยสดงดงามของวัจุลามนีเจีรีสถานได้ความสวยสดงดงามของรบค์ชั้นดาวดึงพ์ะตั้งอยู่ที่ชั้นดาวดึง์ถ้าไปที่นั่นพอสมควรแล้วก็าอาจจะแนะนําในการตากิจข้างหนึ่งก็ได้เพื่อความผ่องใสของจิตมากขึ้นหลังจากนั้นเขาจะแนะนําไปนิพานอันนี้กาปรปฏิบัติแบบนี้รู้สึกว่าเกงเป็นการได้กําไรบรรดาญาโยมพระธบริษัท์ เราจะได้ทั้งพิทุยายเนเรนถีเทวดาด้วยได้จุกูปปาฏิยานรู้การเกิดและการตายของสัตว์ถ้าทําคล่องนะรู้การเกิดจะหมายความอะเห็นคนเลยเห็นสัตว์เราจะทราบได้ทันทีว่าคนและสัตว์ที่เราเห็นอยู่นี้ก่อนเกิดมาจากไหนมาจากนรกหรือมาจากเปรตจากสุนทรภจากสิงห์ฉันมาจากคนมาจากสวรรค์มาจากผมอันนี้เราได้ ได้ยินชื่อคนตายทราบข่าวคนตายเรารู้ได้ทันทีว่าคนตายคนนี้ไปอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์แล้วก็ต่อไปก็ปกเพนิวาสารติยานสามารถรึกชาติได้แล้วก็เจโตริยานสามารถร,ร,รู้ความรู้สึกจิตใจทุกคนในสัตว์คนก็ดีใส่ก,ก็ดีมีความรู้สึกทางใจแบบไหน <c oughs> วันนี้หรือวันก่อนก็ตามถ้าเราต้องการจะรู้เราจะรู้ได้ทันที รว่าความรู้สึกของเขาใจจิตใ,ใจเขาเป็นยังไงเราสามารถจะรู้เหตุการณ์ในอดีต <c oughs> สิ่งที่ร่้มาแล้วอย่างประวัติศาสตาร,ร,ร์เราต้องการจะรู้และรู้ได้เราต้องการจะรู้อนาคอการต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างของเราของคนอื่นอย่างนี้ก็ได้ยาถาจามุตายาน ปัจจุบันทังยานถ้าเราต้องการอยากจะทราบว่าปัจจุบันเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่มีความสุขมีความทุกข์เราก็รู้ได้และท้ายสุดยถากรรมตายานก็หมายความว่าบุคคลใดที่มีความสุขก็ดีมีความทุกข์ก็ดีเราก็ดีเขาก็ดีความสุขและความทุกข์เกิดจากกุ้มกรรมอะไรจากบุญและจากบาปอันนี้เราก็รู้ได้ในการจุดแบบนี้ได้กําไรมาก แล้วก็บรรดาท่านที่ปฏิบัติได้แล้วสูพยนะนําในการท่องเที่ยวบรรพบุต่างๆอรบรนดาญาโยมพุทธบริษัทท่างหลายเวลานี้ก็บทเวลาแล้วขอทุกคนหัน,นหลังไปงทางข้าหน้าทางพุทธรูปนะตั้งใจสมาทานสิลสมา,ามาทานเปนกรรมฐาน